ของเกษตรทำเงินนะครับเกษตรทำเงินในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมแล้วก็ชิมรวมถึงเรียนรู้วิธีการปลูกส้มโชกุนซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและปัจจุบันก็เริ่มมีการนำมาปลูกในพื้นที่จังหวัดตรังแล้วด้วยซึ่งเจ้าส้มโชกุนของจังหวัดตรังนี้นะครับจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรบ้างติดตามจากรายงานของคุณกนกนวลอินสมภักษรกันเลยครับ
สวนส้มโชกุนไร่วังน้ำค้าง 50 ไร่ที่บ้านเจ้าพระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังกำลังให้ผลผลิตเต็มต้นเป็นผลมาจากการบำรุงต้นส้มอย่างดีเพื่อกำหนดให้ส้มออกผลผลิตและสามารถเก็บเกี่ยวได้เต็มที่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา อดิเรกคงวิทยาเจ้าของสวนส้มบอกว่าสภาพพื้นดินที่เป็นดินเหนียวมีความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุแหล่งน้ำและเป็นพื้นที่ลาดเชิงเขาที่มีความชุ่มชื้นน้ำไม่ขังทำให้ต้นส้มของที่นี่เจริญเติบโตและให้ผลผลิตดี
กลางเดือนมีนา ให้น้ำเต็มที่ หลังจากนั้นก็ประมาณปลายเดือนมีนา เขาจะออกดอก แล้วก็นับไป11 เดือนจะมาชนรอบพอดีปีหน้าตรุษจีน นี่คือเทคนิคทำให้ออกดอกเป็นส้มในชุดในฤดู
ผลส้มของที่นี่เน้นคุณภาพอายุผลส้มต้องครบ 11 เดือนจึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนื้อส้มมีสีส้มสวยรสชาติดีหวานเข้มอมเปรี้ยวที่สำคัญมีกลิ่นหอมเฉพาะของส้มโชกุนเปลือกบางชั้นนิ่มเมล็ดน้อยเป็นที่นิยมของผู้บริโภคอย่างมากผลผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดซึ่งมีทั้งในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงและสั่งซื้อจากห้างสรรพสินค้าชั้นนำในกรุงเทพและด้วยมาตรฐานของส้มจากไร่แห่งนี้ทำให้เขาสามารถเป็นผู้กำหนดราคาผลผลิตได้เองสร้างรายได้หลายล้านบาทต่อปี
เราต้องทำให้ได้คุณภาพก่อน เราไม่ต้องไปหาตลาด ตลาดมาหาเราเอง แล้วก็ความซื่อสัตย์ตัวนี้สำคัญที่สุด อย่าหลอกลวงลูกค้า
หลังกระบวนการเก็บเกี่ยวผลส้มจากต้นส้มก็จะมาสู่กระบวนการคัดแยกขนาดของส้มค่ะอย่างในปีนี้ไร่วังน้ำค้างมีผลผลิตส้มมากกว่า100 ตันค่ะแล้วก็อย่างส้มจุดนี้นะคะก็เป็นส้มขนาด30ซึ่งจะมีราคาอยู่ที่140 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ก่อนออกสู่ตลาดเพื่อรับรองคุณภาพของส้มโชกุนจากไร่ส้มแห่งนี้ส้มทุกผลยังต้องผ่านการคัดด้วยมือผ่านสายตาของคุณอดิเรกเพื่อยืนยันว่าผู้ผลิตจะได้ส้มที่มีคุณภาพสมราคานอกเหนือจากการได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัยหรือสัญลักษณ์คิวจากกรมวิชาการเกษตรที่สามารถสร้างความมั่นใจในคุณภาพของส้มจากไร่แห่งนี้ว่ามีความปลอดภัยไม่มีสารเคมีตกค้างอีกด้วย กนกนวลอินสมภักษรสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน